สวัสดีชาวพิจิกค่ะ ดวงความรักประจำวันที่ หก นะคะธันวาคมคุณได้ The Fool นะคะ แล้วก็เขาเป็นพลังงาน สิบคทานะคะ ความสัมพันธ์นะคะสำหรับคนที่ยังโสดอยู่มีโอกาสนะคะ ที่คุณอาจจะรอคอยเอ่อเจอใครสักคนหนึ่งมานาน รอคอยเนื้อคู่มานาน วันนี้อาจจะเป็นวันที่คุณได้สิ้นสุดการรอคอยนะ ไม่ว่าจะเป็นตัวคุณหรือตัวเขาก็คือต่างคนต่างรอนะคะ คนที่จะไปเป็นคู่กันนะคะ มีพลังงานเวทขึ้นมา แล้วก็มีพลังงาน soulmate นะคะ ที่เมย์บอกว่าคุณจะได้เจอในเร็วๆนี้หรือว่าในวันนี้ก็เพราะว่าตัวคุณได้ The Fool แล้วก็เขาเป็นสิบคทาถึงแบบคนที่รอคอยมานานแล้วถึงจุดหมายปลายทางอะค่ะสิบคทาเขาอาจจะรอคุณมานานมากๆแล้ว อยากจะเจอคนที่ใช่ ส่วนคุณ The Fool ก็หมายถึงการให้โอกาสเริ่มต้นใหม่การเสี่ยงนะคะ เมย์ก็เลยมองว่ามันเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมสำหรับคนที่เหมาะกันสองคนมาเจอกันน่ะนะ ก็มีโอกาสจะได้เริ่มต้นความสัมพันธ์กันได้เลยนะคะ โดยที่ไม่ต้องรออะไรเนาะ เพราะว่าคุณสองคนนั้นรอมานานแล้วนะคะ soulmate ก็ชัดเจนอยู่แล้วว่าคุณสองคนมีความเป็นเนื้อคู่กัน เขาและคุณเนี่ยนะคะอาจจะเป็นหนึ่งในเนื้อคู่ของกันและกัน คนเรามีเนื้อคู่ได้หลายคนนะ ดังนั้นก็อย่าปล่อยให้เนื้อคู่คนนี้นะคะ ผ่านไปแล้วกันนะคะ ลองมองหาดูนะในช่วงนี้นะ